บ สวัสดีครับ ผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับ จากเมื่อวานฮะวิธีคลายความอกหักหรือว่าความเหงาเนี่ยใช้ไม่ได้ผลฮะแล้ววันนี้ฮะผมจะมาถามความเห็นของคนแถวนี้ครับว่าเขามีวิธีคลายความเหงา แล้วก็ความอกหักยังไงครับ สวัสดีครับ พี่มีวิธีรับมือกับความอกหักแล้วก็ความเหงายังไงพี่
คิดอะไรมากมายพี่ ไม่ดีก็หาใหม่แล้วกัน
หรอ สนุกไหมพี่ อ่าพี่มีวิธีการรับมือกับความอกหักแล้วก็ความเหงายังไงฮะ
<laughs> ก็ถ้าเกิดเหงาก็จะฟังเพลง
อืม
เล่นอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หากิจกรรมแบบ
อ๋อ
บางทีก็เป็นคนชอบ ทำนั่นนี่อะโลกส่วนตัวสูง
อ๋อโลกส่วนตัวสูง
ใช่
น่าล่ะครับผม ครับขอบคุณนะครับ
<laughs> ค่ะ
ร้านนี้ทำผมร้านนี้ทำผมดีไหมครับ
ดีค่ะ
ดีนะครับอ๋อ
ค่ะเชิญมาทำนะคะ
อ๋อครับผมขอบคุณนะครับ ถ้าหากว่าเป็นวัยรุ่นก็ต้องถามวัยรุ่นนี่ครับ เอ้ยหวัดดีพวกเรา เฮ้ย หวัดดีพวกเรา แค่นี้ล่ะสวัสดีถ้าหากว่าเราอกหักเนี่ยเราจะมีวิธีการรับมือกับความเหงายังไงอ่าเริ่มจากเราก่อน
หาใหม่ดิพี่ดูหน้าผมด้วย
ก็เปิดเว็บโป้ช่วยตัวเองดีกว่าพี่
เรา hardcore เนี่ย
อยู่กับเพื่อนก็มีความสุขแล้วพี่ เดี๋ยวเพื่อนก็พาผู้หญิงเข้ามาเอง
โอ้โห ระวังไอ้นี่ดอยหญิงเพื่อนโอเคขอบคุณครับ ไปละ เราลองมาถามเยาวชนของชาติกันดูดีกว่าว่าเขาจะให้คำตอบแบบไหนกันครับ ถ้าหากว่าอกหัก แล้วก็เหงาเนี่ย จะทำยังไง มีเหตุผลนะแต่ว่าขอเหตุผลมากกว่านี้หน่อยได้ปะ เอาเป็นว่า ไม่รบกวนแล้วกัน ขอบคุณมากครับได้อะไรเยอะเลย